ไอ้กล้อง
ครับ
รับสาย
ภาษาอะไร
now <laughs> โย่ไอพี่อยากเติม Robux ก็เปล่า อะไรวะ ลาวาเอ้ยบ่นอะไร ไม่ฟังโว้ย ร้าน LAWA BUX ร้านบริการเติม Robux ระบบ ID Pass และบริการ gift game pass สูงถึงเรท 7 ไม่ว่าจะเป็น King สังกะสีชินโดไลฟ์ All Star Anime Adventure Anime Fighter และอื่นๆอีกมากมายที่ผมยังไม่ได้พูดถึงอีกนะครับ หากท่านผู้ชมสนใจแล้วก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ สามารถไปเลือกสินค้าตามใจชอบได้เลยนะครับ เฮ้ยชอบจริงๆเลยขโมยเลย buy เลยทำไมมันบอกว่าฟรีวะ
Baba Booey.
เฮ้ย ฟรีจริงด้วยว่ะเลมอนแมน ซื้อได้ไหมเนี่ย โอ้โห บางอันมันซื้อไม่ได้ว่ะ โอ้ยเสียดายว่ะเฮ้ย เอ้ย นี่ไง เอ้ย มัน save ไว้ในนี้เลยนี่หว่า ไม่รู้ว่า save ได้ป่ะนะ จริงก็วะพวกนะ reset avatar โอ้โหไม่ได้ แขนขาหายหมดเลย เซ็งว่ะมันหลอกกูกองมันหลอกกูมันหลอกกูซื้อ นี่เลย อย่าลืมซื้อเสื้อผมกันด้วยนะครับคนดู ไอ้นี่มาเต็มเลยว่ะ ปอมนี้
นี่ไง
อะไรเนี่ยแล้วอะไรเนี่ย อุ้ย what the hell ทำไมขามันอะไรอย่างเงี้ยคืออะไรอ่ะ อ๋อ มันโหพันบัก ทั้งเนื้อทั้งตัวพันบักเฮ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ย
แพงเพราะอะไรวะเนี่ย
<laughs> มันผีเลย เฮ้ย ต้องนี้ดิวะ โลกันกล้อง อย่าบอกนะ headrest
เอ้ยมีเฮเลตอะ
เฮ้ย ใช่ป่ะเนี่ย ใส่ headrest เหรอ อุ้ย32,000ว่าแล้ว โอ้โห headrest ใครจะไปมีเหมือนพี่วะ นี่เลย ไอ้กล้อง
ม้า
เฮ้ย แมวขับรถวะเฮ้ย แมวขับหุ่นยนต์เท่อยู่นะ อะไรอะไรเนี่ย โอ้ย
ที่ข้อง
<laughs> นี่ในตัวในไอ้ Digital Circus อะเฮ้ย กล้องลิกะ
เฮ้ย
มันมีแค่ลิกะแล้ววะ เป็นยูตะดิ เฮ้ย
มีด้วยเนี่ย
กล้องโกโจ
<laughs> เนี่ย
เหมือนกันเลย
ตัวเจอ
ใครเป็นคนคิดอ่ะดูหน้ามันก่อนดิใครวะเฮ้ย ชิบิดอลเกิลโกโจ โอ้โห ซื้อได้หมดเลยถ้ามีอยู่
เฮ้ยตามมาขยับเลยเอ้ยแมงมุมเก่ง
โอ้โห ดูมันเดินเหมือนแมงมุมจริงเลยวะ น่าเกลียดแล้วก็แล้วอะไรเนี่ย
นี่
<laughs> เฮ้ย กล้อง
อย่าง เอ้ยหมา
มาไหมครับไอ้น้อง
มีวอร์เดนด้วยนี่
<laughs> ไอ้วอร์เดน
แมวหน้าหล่อ
น่ารออยากได้ยังเลยอ่ะ เท่าไหร่อ่ะ How much sir อุ้ยมันต้องมันมีเฮดเลดอีกแล้วแพงจังอ่ะ20 บัก ซื้อเลยแมวซื้อหมดอุ้ยใจเย็นก็มีของอันนี้ด้วยวะกล้อง อีมาเดโบอุ้ยกล้องมึงเจอไอ้
น่า
เอ้ย คือฉันมีลิกะเวอร์ชันใหม่ ลิกะ <laughs> ฟานาเฮ้ยเฮ้ยเวอร์ชันตื่นรู้
<laughs>
<laughs> มีอะไรอีกวะ
เอ้ยมีโกคูด้วยดูดิเนี่ยมึงดูโกคูเนี่ย
อะไรอ่ะ น่าเฮ้ยกล้องเคยเห็นในตัวนี้ใน
เอ้ยกอซิลล่านี่
TikTok ไหม
ไม่เคยวะ
อ้าว
นกฮูกเหรอ
เบอร์โอ้โหใครมันสรรหาทำวะเนี่ยกล้องดูดิ
ไหน
ถ้าทำไปมันเป็นฉากวะนะเฮ้ยมันทำเป็นฉากเลยมันสนุกเกินไปละไอ้พวกเดฟเนี่ย
มันได้แบบเนี่ยอยู่เงี้ย
เฮ้ย
อยู่ เอ้ย
ไอ้น้อง
What is love? Baby, don't hurt me.
ทะลุก
เนี่ยมี
ได้โปรดอย่าเจ็บฉันอันนี้อะไรเนี่ยโอ้ย ไม่จริงไม่จริง
เฮ้ยไดโนเสาร์
เฮ้ยก็
เออ Skibidi Toilet เกมเหมือนกันสามเหมือน
เฮ้ยกล้องโอ้ย อะไรวะเนี่ยใครเป็นคนทำพวกนี้วะเนี่ย เฮ้ยของแท้ของแท้
อมองกุส
กล้อง
กูคือปานาคาจากซานดิเอ
หมา
อะไรเนี่ยคุณแต่งอะไรของคุณเนี่ยคุณไม่มีรสนิยมเลยเฮ้ย เฮ้ย
เอส
ถวายโอ้โหกล้อง อีมาเดโบไม่ต้องห่วงฉันแข็งแกร่งที่สุดอะไรเนี่ย
อย่าง อะไรอ่ะ
Adventure Time ฮะ <laughs> ทำไม เป็นตัว มันเดินได้ด้วย
หลอนจัดเลย
เออ อู้30,000นี่เลยอีกแล้ว
เด็กแว้นเด็กแว้น
ไหนวะ เอ๊ะนั่นมัน Big Smoke ไม่ใช่เหรอ
<chuckles>
Big Smoke เอ้ย
ซีเจ
ตอนภารกิจรถไฟนี่ใช่ไหม
เอ้ย <chuckles>
<laughs> เท่าไหร่จะบอกนะไอ้30,000 บักนั่นน่ะ ใช่ไหม อุ้ย1,000 บักเองโอ้แต่ก็แพงอยู่ดี เฮ้ยโอ้ย
กิน
พระเจ้าพระเจ้า
อะไรอะ
โอ้ยนี่โคตรเท่เลย เซียนเราอยากได้เว้ยเอามาเซอร์
เฮดเฮดเลด
100 Robux โอ้โหมัน off sale ว่า เสียดายว่ะโอ้โหกล้อง อีมาเดโม
อีหยัง เฮ้ยเอาขา เอ๊ะขาอยู่ไหนนะ
มีอยู่มันล่องหนเฉยๆ
ขามันชื่ออะไรไม่อันเมื่อกี้
อะไรวะอยู่ใกล้ๆกันเลยแต่หาไม่เจอละตุ้ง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 
อยู่ตรงไหน
ตุ้งตุ้งตุ้งโอ้ยอย่าบอกนะของแท้เต็มตัวว้าว ขยันทำจริงๆ
เย็ดเย็ด
ไปละ ฉันงอน
ขาตาม
ขาไม่สมประกอบอันที่แพงที่สุดมีเท่าไหร่อย่าบอกนะคืออันที่แพงที่สุดก็คือกี่ Robux วะ โอ้โหตลกปะเนี่ย
อะไรมันลายอ่ะ
มันเอาอะไรไม่รู้มายำรวมกันเละมั่วตัวหมดอ่ะกี่บักวะนะเฮ้ยถูกสุดอ่ะฮะไปดูถูกสุดดิโอเคนูอุ้ยฟรีเหรอ ตัวอะไรวะนะ most popular ก็คือที่ดังที่สุดมือนี่ดังที่สุดเหรอคือมันถูกใช่ไหม Pop it บ้านเฮ้ยบ้าน บ้าน
เอ้ย เฮ้ยเก่ง
ก็ต้อง trending อะไรวะเออ trending แล้วก็หาเรื่อยๆเลย มัน trending ตรงไหนวะไอตัวพวกเนี้ย อ้าวแต่เท่าที่ดูจากตรงนี้คือมันเท่าไหร่วะ88 Robux โอ้ยเยอะอยู่นะ off sale off sale หลายอันเลยโอ้ Digital Circus เต็มไปหมดเลยวะ
เก่ง
อะไรอะ ไก่ไก่โอ้ยไก่นักมวย <laughs> หัวส้มอีกแล้ว What the hell อาจารย์โกโจมันเกิดอะไรขึ้นนะเฮ้ย
The fuck?
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยนี้ไม่
นี่ไงของกูตึงกว่ากล้อง เอ้ยทำไมมันยืดอย่างนั้นอะ
อะไรเนี่ย <laughs>
หัวดูทำไมมันยืดอย่างนั้นอะเอาวะของแท้วะคนนี้เขา cross play แล้ววะ แล้วอะไรอะ
เอ้ยเคยดูไอ้การ์ตูนเรื่องหนึ่งไหม
กูจำได้แค่ไก่ย่างเต้นอะ เฮ้ย Slender Man เขาเปลี่ยนไปแล้ว
<laughs>
โยเยเต็มหมดเลย Slender Man ตัวนี้เต้นได้ด้วยนะมึงเฮ้ยอะไรมันคืออะไร หมาขายขี้เถ้าหรืออะไร
ภาษาอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะ ไม่น่าใช่รัสเซียหรือใช่วะอุ้ยลูกพี่ เฮ้ย ของมึงแม่งเป็นกองทัพของกูแม่งเหลี่ยมวะกล้อง เล็กนิดเดียวเองอะ
ตัวตัวไม่ฟีบ
<laughs> ตัวฟิบ ทำไมเขาชอบตัวนี้กันจังวะ คือยังไงอ่ะจะบอกนะตัวละครจากเรื่องนี้จะมาล้ม Skibidi Toilet ของพวกเราอะ ฉันก็คือแก แกก็คือฉัน
นี่เหยียบเลย